สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีการนะคะ ตกแต่งนะคะกล่องใส่สมุดบันทึกนะคะ ตัวกล่องตัวเนี้ยแอดเป็นคนทำเองนะคะ จากกระดาษลังนะคะ ซึ่งถ้าเราแบบใช้เลยมันก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ใช่ไหมแอดก็เลยนะคะ จะมาสอนวิธีการตกแต่งให้สวยงามนะคะ โดยเน้นเป็นสีพาสเทลนะคะ ก็คือได้ inspiration มาจาก MV ของ Black pink นั่นเองนะคะเพลง ice cream อะเนาะนั่นแหละ แล้วแอดก็เลยแบบอยากให้มันน่าใช้น่ารักน่ารักวันนี้ก็เลยเอาคลิปวิดีโอนะคะ สอนวิธีการตกแต่งมาให้ดูกันเนาะแบบง่ายๆนะคะ แล้วก็อุปกรณ์ไม่เยอะนะคะ อ่ะไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยแล้วกันเนาะ